เฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็ได้เศร้าเฮ็ดก็ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันเสาร์นะคะ วันนี้ mamee ว่างก็จะมารายงานข่าวทรัพยากรธรรมชาตินิดนึงนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ของประเทศไทยเราก็ทางภาคเหนือกับทางภาคใต้ของเราก็อากาศไม่สมดุลกันนะคะ ชาวประมงของเราก็ไม่สามารถขึ้นเขาได้นะคะ เพราะอากาศหนาวเย็นจัดมากนะคะ ช่วงนี้ ส่วนชาวเขาของเราก็หาปลาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปลาทางทะเลไม่ยอมวางไข่นะคะ แล้วก็ถือไข่ไว้ตลอดเวลา เกี่ยวกันไหม <laughs> นะคะเป็นการรายงานข่าวที่ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> วันนี้mamee ว่างนะคะ ก็ว่าจะ ดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็ซีรีส์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ตีลังกานอนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสบายๆนะคะ วันหยุดวันหยุดนะคะ <laughs> บ๊ายบายคนอะไรคะยายคนอะไรดำดำคนอะไรนมโต ดูดูรวมรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงจริง เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็ วันหยุดก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนนะแล้วก็กินข้าว ไม่ไปวัดก็จะอยู่แต่ในห้องเนี้ยแหละค่ะปลูกผักรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็ บ้าๆบอๆไปเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านมีความสุขกับวันหยุดนะคะ แล้วก็ ปังๆทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ท้อแท้นะไม่ท้อแท้นะคะ ซึ่งบอกแต่เขานะคะ ตัวเองก็ท้อแท้เหมือนกัน <laughs> โอเค โอเค สู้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 ๆนะคะ สู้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 